อัปเดตตารางการจ่ายเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท หรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทฝากคุณผู้ชมค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่อง และพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือด้วยนะคะ สิบ กว่าจังหวัดค่ะ แปดสิบ กว่าสาขานะคะ เตรียมความพร้อมในการจ่ายเงิน สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเลย ใครได้รับเงินบ้าง สาขาไหนรับวันที่เท่าไหร่ พี่น้องเกษตรกรแต่ละจังหวัดโอนกันอย่างไรนะคะ โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรหากเข้ามาร่วมรับชม วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามตารางการจ่ายเงินและแผนการจ่ายเงิน สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ วันนี้หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ ยังคงเกาะติดแผนการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว ล่าสุดเรามารวบรวมแผนการจ่ายทั้งหมดให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวค่ะ หลายจังหวัดด้วยการรับการโอนเงินและแยกในส่วนของวันที่ในการจ่ายแต่ละสาขาด้วยนะคะ เริ่มแรกที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชมโอนวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าเก็บเกี่ยวค่ะ มีธกสสาขาจังหาร สาขาพระลานชัย สาขาโพนทราย สาขาเมยวดี สาขาศรีสมเด็จ สาขาหนองพอก และสาขาหนองฮีค่ะตามมาที่จังหวัดบุรีรัมย์โอนวันที่ สิบหก เช่นเดียวกัน ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า รายค่ะ ธกส สาขากระสัง สาขาคูเมือง สาขาเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์ สาขานาโพ สาขาบ้านกรวด สาขาละหารทราย แล้วก็สาขาสตึกค่ะ ที่จังหวัดชัยภูมิโอนเช่นเดียวกันค่ะ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามหมื่นสี่พันเก้า ราย ที่สาขาชัยสามหมอค่ะ สาขานาฝาย สาขาบ้านเป้า สาขาภักดีชุมพลนะคะ สาขาเมืองพญาแลค่ะ ตามมาที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสาม รายค่ะ ที่ธกสสาขาโคกโพไซ สาขาชำสูง สาขานนศิลา สาขาบ้านแฮด สาขาเปือยน้อย สาขาพระยืน สาขาแวงใหญ่ สาขาอุบลราชธานีค่ะ และที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ห้าหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด รายค่ะ ที่ธกสสาขาถนนพระวิหาร สาขาเบญจลักษ์ สาขาโพศรีสุวรรณ สาขาภูสิงห์ สาขาราศีสไลด์ค่ะ และแผนการจ่ายจังหวัดสกลนครค่ะ คุณผู้ชม โอนวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ สาขากุสุมาน สาขาคำตากล้า สาขาเจริญชัย สาขาวาริชภูมิค่ะ และในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีก็มีโอนนะคะ ที่ธกสสาขาเขมราช สาขาเขื่องใน สาขาเดชอุดม สาขาตระการพืชผล สาขาพิบูลมังสาหาร สาขาอุบลราชธานีค่ะ และในส่วนของจังหวัดนครราชสีมากว่า เจ็ดหมื่นหก หกร้อยห้าสิบห้า รายค่ะ ที่ธกสสาขาคง สาขาโชคชัย สาขาโนนไทย สาขาโนนสูง สาขาปักธงชัย สาขาปากช่อง สาขาห้วยแถลง และสาขาห้วยบงค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดอุดรธานีมีแผนการจ่ายออกมาแล้วนะคะ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่ธกสสาขาชัยวาน ธกสสาขาทุ่งฝน ธกสสาขาโนนหวาย ธกสสาขาพันดอน ธกสสาขาเมืองโนนสูงโนนสูงนะคะ แล้วก็ธกสสาขาวังสามหมอค่ะ เอาละค่ะ วันที่ สิบหก พี่น้องเกษตรกรบางจังหวัดนะคะ บางสาขาอำเภอทราบแล้วว่าจะได้รับการโอนเงิน แต่ใครยังไม่มีแผนการจ่ายเงิน ลองตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินเพราะธกสจะมีการโอนเงินตามแผนการจ่ายของแต่ละสาขาอยู่แล้วค่ะ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ